อ่ะสวัสดีครับผมตั้มจากช่อง ATI Channel นะครับวันนี้จะมา อนุกรมแบตให้โวลต์มันเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเป็นแบตธรรมดาเช่นแบตแห้งนะครับก็หาของสกูตเตอร์ก็แค่ต่ออนุกรมกันไปเรื่อยๆตามลูกเดิมครับก็ได้โวลต์เพิ่มเลยแต่ว่าถ้าเป็นแบตลิเธียมล่ะถ้าเป็นเป็นแค่ปลั๊กแบบเนี้ย แบบเช่นลูกนี้ครับลูกนี้คือสเปคคือยี่สิบสี่โวลต์หกแอมป์นะครับอ่าคืออยากได้ให้มันแรงกว่านี้ก็คือสกูตเตอร์พวกใช้มอเตอร์ hub motor นะครับมอเตอร์ brushless ดี ซี นะครับส่วนมากจะอัพโวลต์ขึ้นไปได้ถ้าใช้แบตยี่สิบสี่โวลต์อยู่อยากเป็นสามสิบหกโวลต์ก็คือหาแบตสิบสองโวลต์ครับ ชนิดเดียวกันหรือต่างชนิดก็แล้วแต่นะครับมาอนุกรมกันให้โวลต์เพิ่มเช่นอันนี้ผมมีชนิดเดียวกันเลยก็คือในยี่สิบสี่โวลต์หกแอมป์กับสิบสองโวลต์หกแอมป์นะครับจะมาทำระบบสามสิบหกโวลต์ครับแต่ปลั๊กเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการทำสายนะครับอนุกรมถ้าเป็นแบตอย่างนี้นะครับชนิดเดียวกันเลยก็คือสามารถใช้ที่ชาร์จสามสิบหกโวลต์ชาร์จได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่มันต่างชนิดกันนะครับเช่นอันนี้ลิเธียมฟอสเฟตนะครับลูกนี้ไอออนแล้วแอมป์ไม่เท่ากันนะครับก็ชาร์จแยกครับลูกใครลูกมันทำสายแถบออกมาสำหรับชาร์จเลยหรือจะถอดออกมาชาร์จก็แล้วแต่นะครับว่าแบตตรงนั้นเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าชนิดเดียวกันชาร์จ พร้อมกันได้เลยอนุกรมแล้วชาร์จสามสิบหกโวลต์ได้เลยและอาจจะใช้ไปนานๆอาจจะเอาออกมาถอดชาร์จทีนะดูโวลต์ว่าโวลต์มันห่างกันมากแค่ไหนประมาณนี้ครับเดี๋ยววันนี้จะมาทำสายกันนะครับ โอเคเริ่มครับผมจะเป็นสายจะทำเป็นพวกสายตัว Y นะครับแต่อุปกรณ์ก็มีปลั๊กครับต่อจากแบตเดิมได้ปลั๊กเดิมเป็นปลั๊ก เอ็กซ์ ที หกสิบ นะครับก็หาปลั๊ก เอ็กซ์ ที หกสิบ ครับตัวอ่านี่เขาเรียกว่าตัวผู้เนาะตัวผู้มีขั้วข้างในสองตัวครับเพราะว่าจะถ้าแบตทั้งสองลูกขั้วเดียวกันครับก็จะใช้ตัวนี้สองตัว แล้วไว้เสียบกับสกูตเตอร์หรือจักรยานไฟฟ้าอะไรก็ตามนะครับก็เป็น ตัวเมียครับก็คือเหมือนเอาแบตสองลูกรวมกันแต่ว่าไม่ได้ขนานกันแบบนี้ แบบนี้คือขนานกันเลยแต่โวลต์ไม่เท่ากันขนานกันไม่ได้ครับไอ้โวลต์มากอาจจะชาร์จเข้าโวลต์น้อย ประมาณนี้แต่ บี เอ็ม เอส มันคงตัดแหละเพราะมันไม่ยอมให้ชาร์จ โอเคครับ แล้วก็สายไฟนะครับ สายก็แล้วแต่กระแสจะทำกระแสเท่าไหร่ครับถ้าต่ำกว่ายี่สิบแอมป์ใช้สิบสี่ อ่าใช้สิบสี่ เอ ดับเบิลยู จี ได้ครับมีสายเป็นสาย เอ ดับเบิลยู จี นะครับค่า เอ ดับเบิลยู จี ก็มีมันจะมีตารางเทียบหาในเน็ตได้เทียบว่าเป็น square min มันเท่าไหร่นะครับ เอ ดับเบิลยู จี มันมาจากการความต้านทานนะครับความต้านทานแล้วก็หา ออกมาเป็น เอ ดับเบิลยู จี เป็นสายซิลิโคน ผมใช้สายซิลิโคน ผมใช้เบอร์สิบสองนะครับ เผื่อผมจะเอาไปทำระบบทำสกูตเตอร์ระบบครับ อาจจะใช้ไฟถึง สามสิบ แอมป์ก็ใช้เบอร์ประมาณนี้ได้อยู่นะครับ ก็มีสีดำกับแดง มาเริ่มตัดสายกันเลยนะครับป่ะโอเค อุปกรณ์ก็มีแค่ประมาณนี้แหละครับ ก็มีหัวแรงอีกอันหนึ่ง ตะกั่ว อย่าลืมครับ แล้วก็ กาว มา มาเริ่มทำกันนะครับ อ่าหลักการ เป็นสายอนุกรมก็ง่ายๆนะครับ ก็คืออนุกรมก็บวกไปต่อลบอีกขั้วหนึ่ง เช่นอ่านี่ปลั๊กเสียบสำหรับเสียบแบตนะครับ ก็ ด้านนี้ผมจะเอาต่อกับลูกนี้ ก็จะอ่าก็จะออกบวกนี่เลย บวกนะครับ ผมจะเอาบวกขั้วนี้ไปต่อกับลบของลูกนี้นะครับ ก็คือ ออกจากบวกนี้ด้านแบนๆนี้ครับ ต่อสายมากับขั้วลบของ ปลั๊กตัวนี้ครับ จะอยู่ประมาณนี้ ด้านนี้จะเป็นลบครับ ด้านนี้จะเป็นบวก ประมาณนี้เลย อ่ะมาดูตามเลยแล้วกันนะครับ อาจจะมองภาพ อาจจะมองภาพไม่ออกครับ มาดู ตามกันเลยนะครับ อ่ะผมก็จะตัดสายทั้งหมดมีสายทั้งหมดสามเส้นนะครับ ยาวเท่ากันเลย คือ ประมาณสี่สิบเซนนะครับ แล้วแต่ใครจะใช้ยาวแค่ไหนนะครับ ผมคิดว่าผมจะใช้ประมาณนี้ ไม่รู้จะใช้อะไรบ้างด้วย <laughs> โอเค ประมาณนี้ครับ ได้สายแล้วครับ ทั้งหมดสามเส้นนะครับ เรามาเริ่มต่อกันเลย ด้านนี้ผมจะเอาบวกลูกนี้นะครับ ต่อกับลบลูกนี้ บวกลูกนี้ไปต่อกับลบลูกนี้ ผมใส่ท่อหดไปด้วยครับ เผื่อเก็บงาน ดูตามมันจะงงๆหน่อยครับ ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้ นะ ลบเส้นนี้ก็จะเป็นขั้วที่เอาไปใช้งาน เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะครับ ตอนนี้ยังดูไม่ออก ล่าสุดของผมก็คือจะใช้น้ำยาประสาน เคลือบสายเลย แล้วก็ ปลั๊กมาจะต่อเป็นขั้วบวก ก็ แล้วก็ตะกั่ว แล้วก็จะเอาตะกั่วบัดกรีแบบนี้เลยนะครับ โอเค ก็ออกมาเป็นประมาณนี้ เสร็จแล้วครับหนึ่งคู่ ต่อไปต่อสายสีดำกัน อ่ะ ต่อไปก็เป็นขั้วลบครับ ส่วน บวกจากนี่นะครับ จะมาเข้าลบอีกฝั่งนึง เพื่อจะต่ออีก ลูก สิบสอง โวลต์นี่ครับ ความจริงสลับกันได้นะครับ ไม่มีปัญหา เอา ยี่สิบสี่ โวลต์ไว้ฝั่งไหนก็ได้ ผมจะทำลักษณะนี้นะครับ พอมองออกหรือยัง ก็คือไอ้นี่ก็จะเป็น ต่อเข้า ใช้งานนะครับ ส่วนนี้จากขั้วบวกนะครับ จะ มาต่อกับลบฝั่งนี้ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ มาไล่กันอีกทีนะครับ ก็คือ ลบ ฝั่งนี้ไปใช้งาน เข้าขั้วลบนะครับ ส่วนบวกนี่ไปต่อลบอีกขั้วนึง เส้นด้านล่างครับ เข้า โอเคครับ มาเข้าลบถูกต้องนะครับ แล้วก็บวกฝั่งนี้ออกไปใช้งานตามนี้เลยนะครับ ใส่ท่อขด ให้แยกออกครับ ว่าหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เหมือนมันใส่ตัว Y <laughs> ตัดแต่งสายสักหน่อย นี่ ประมาณนี้เลย <laughs> เดี๋ยวค่อยปิดนี่ครับ เดี๋ยวจะเห็นไม่ชัด เสร็จแล้วก็มาทำขั้วที่จะไปใช้งานนะครับ ปอกสายนี่ใครมีคีมปอกก็ใช้คีมปอกครับ ผมถนัดคัตเตอร์ เรื่องของเรื่องขี้เกียจไปหยิบ <laughs> ส่วนฝั่งใช้งานครับ ต่อตามขั้วปกติเลย ลบต่อลบครับ ลบนะครับ ด้านนี้บวก ด้านแบนๆคือบวก โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนี่ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ อ่า มาไล่กันอีกทีนะครับ ให้ชัวร์นะครับ ว่าทำยังไงก็คือขั้วนี้ไว้ต่อกับแบตนะ ต่อกับแบตนะครับ ลบนะครับ ยิงยาวมานี่เลย มาขั้วลบ ส่วนบวกครับ ออกจากขั้วนี้นะครับ โค้งมา มาเข้าลบของฝั่งนี้ ส่วนบวกฝั่งนี้นะครับ ยิงยาวมานี่เลย ครับ แค่นี้ครับ การอนุกรมแบตนะครับ ให้โวลต์เพิ่มขึ้น ส่วนขนานก็ไม่ยากครับ บวกต่อบวกลบต่อลบครับ แต่อันนี้ใส่อนุกรมนะ มา โอเคครับ อ่ะ ออกมาก็เป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ตัว Y แบบนี้เลย ปิดไว้ โอเค มาเราก็ลองมาขนานเลย ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่เป็นต่อกับแบตนะครับ ต่อลูกไหนก็ได้ ไม่ได้ตายตัวครับ จะต่อ อ่า ยี่สิบสี่โวลต์ หรือ สิบสอง โวลต์ก่อน หรือฝั่งไหนก็ได้ครับ อ่ะ อันนี้คือมิเตอร์นะครับ อันนี้ <laughs> ไม่ต้องไปดูมัน ผมเอากล่อง dimmer มาใส่ คือมิเตอร์ครับจะวัดโวลต์ว่าโวลต์ได้ตามที่เราคิดหรือไม่นะครับ เสียบรอเลย เดี๋ยวอนุกรมครบเดี๋ยวก็ติดครับ แต่ตอนนี้ต่อไปลูกเดียว เห็นไหมมิเตอร์ก็ไม่ติดนะครับ ต่อของแบตลูก สิบสอง โวลต์นะครับ โวลต์ต้องได้มากกว่า สามสิบหก นะครับ ถ้าถูกนะ ต้องไม่ช็อตแล้วมากกว่า สามสิบหก มิเตอร์ต้องติด เรียบร้อยครับ ตามนี้ครับ ได้ สามสิบเก้าจุดเจ็ด แบตค่อนข้างเต็มนะครับ ในกรณีที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ บอกไว้ตอนแรกๆเลย ถ้าแบตชนิดเดียวกัน หก แอมป์ ยี่สิบสี่ โวลต์ กับ สิบสอง โวลต์ หก แอมป์ เป็นชนิดฟอสเฟตเหมือนกัน ก็สามารถชาร์จได้เลย ชาร์จด้วยไฟที่ชาร์จ สามสิบหก โวลต์ได้เลย เดี๋ยวผมมาสาธิตการชาร์จให้ดู เดี๋ยวจะชาร์จผ่านมิเตอร์เลยครับ จะเห็นแล้วจะเห็นกระแสในการชาร์จ อ่า แต่แบตเต็มไม่รู้ว่าจะชาร์จเข้าหรือเปล่า ก็ลองดูครับ รีเซ็ตให้เป็นศูนย์ทั้งหมดก่อน ถ้าเห็นนะครับ อ่า ตอนนี้เป็นศูนย์หมดแล้ว ผมแปลงปลั๊กชาร์จ เพราะว่าที่ชาร์จ เครื่องนี้คือที่ชาร์จครับ ที่ชาร์จ สามสิบหก โวลต์ เปล่า อ่า อันนี้ สามสิบหก โวลต์ ห้า แอมป์ ประมาณนี้นะครับ เสียบปลั๊กเครื่องชาร์จเรียบร้อยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เสียบแบตนะครับ ไฟก็ขึ้นสีเขียว เพราะว่ายังไม่ได้ชาร์จ แล้วผมก็จะมาเสียบที่ชาร์จนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะชาร์จได้ปกติเลย เป็นใช้ที่ชาร์จหก อ่า สามสิบหก โวลต์ชาร์จได้ปกติเลย โอเค นี่ก็มีกระแสนะครับ กระแสก็ สี่จุดแปด แอมป์ ความแรงในเร็วในการชาร์จ แล้วก็ตัดเรียบร้อยเพราะแบตเต็มครับ ตัดเป็นสีเขียวละ เมื่อกี้สีแดง ก็ประมาณนี้ครับ ใช้งานเป็นแบต สามสิบหก โวลต์แบบเต็มรูปแบบนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอชมกันได้เลย ส่วนสำหรับนี้คลิปทำสายสำหรับอนุกรมแบตเตอรี่เพื่อเพิ่มโวลต์นะครับ ก็มีเพียงประมาณนี้นะครับ แต่ บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ชนิดแบตไม่ตรงกันนะครับ ก็ชาร์จแยกลูกไข่และลูกมันนะครับ เช่นลูกนี้ ยี่สิบสี่ โวลต์ ก็อาจจะต้องทำสายชาร์จออกมาต่างหาก ยี่สิบสี่ โวลต์ ใช้เครื่องชาร์จ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ หรือต่อกับแบตแห้งอีกฝั่งหนึ่ง มาต่อกับแบตไอออนก็ได้ ลูกเล็กกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้ก็ชาร์จแยกไปครับ เป็นเครื่องชาร์จไอออน หรือจะต่อเข้ากับแบต อ่า สมมติว่าแบตนี้เป็นแบตตะกั่ว แบตมอเตอร์ไซค์ เพิ่มโวลต์แล้วมันจะแรงขึ้นไหม แล้วก็หาแบตมอเตอร์ไซค์มาลองก่อนก็ได้นะครับ ว่ามันแรงขึ้นไหม ก็ทำโดยวิธีนี้ได้ครับ ส่วนคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ อ่ะ สุดท้ายนี้ครับ คือที่ผมทำสายเส้นนี้ก็เพราะว่า เดี๋ยวผมจะลองเอาไปอนุกรมกับรุ่นนี้ครับที่อ่าที่ผมลงช่องไว้ครับว่ามันเป็นระบบ สามสิบหก โวลต์นะครับ ผมจะลอง สี่สิบ โวลต์กับกล่องเดิมดูว่า ความเร็วจะเพิ่ม หรือไม่ครับ เดี๋ยวดูความเร็วในคลิปหน้าได้เลย เสร็จแล้วก็คลิปต่อไปก็จะมาเปลี่ยนกล่อง ผมติดที่เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิรอไว้แล้วนะครับ พร้อมเพื่อจะเพิ่มไฟแล้วก็จะดูว่ามันร้อนผิดปกติหรือไม่ เสร็จแล้วก็จะมาเปลี่ยนเป็นกล่องที่มีเกียร์นะครับ สามเกียร์ ก็รอชมกันได้ครับเร็วๆนี้ครับ วันนี้ไปจริงละ <laughs> สวัสดีครับ